Nillaya Tarot นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดู คู่แท้คู่บุญบารมีของผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีพิจิกนะคะ แล้วนี่ก็คือไพ่เจสนะคะ เป็นสัญลักษณ์นะของผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีพิจิกนะคะ และ ดาวพลูโตซึ่งเป็นดาวปกครองของพิจิกนะคะ หมายถึงการปฏิรูป การฟื้นฟู การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นั่นเองนะคะ ลักษณะของพิจิกนะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของความสงบเยือกเย็นนะคะ จะมีความลึกลับสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็แบบเหมือนกับ มีเสน่ห์ดึงดูดต่อเพศตรงข้ามนะคะ มีความทรงพลัง ส่วนใหญ่ก็จะมีลักษณะของความเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมนะคะ แล้วก็มุ่งมั่นทะเยอทะยานสูงนะ อาจจะดูเข้าถึงยากสักนิดหนึ่งนะคะ คาดเดาได้ยาก แต่ถ้า คนคนนั้นน่ะได้รับความไว้วางใจจากชาวพิจิกแล้ว ชาวพิจิกจะเป็นคนที่เปิดเผยที่สุดสำหรับคนนั้นเลยทีเดียวนะ ใครที่ได้เป็นมิตร กับชาวพิจิกนะคะ ถือว่าเป็นคู่ที่ทรงพลังมากๆนะ แต่ถ้าใครเป็นศัตรูกับชาวพิจิกจะถือว่า น่ากลัวที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ ชาวพิจิกเนี่ย จะมีในเรื่องของความลึกซึ้งนะคะ แต่ก็จะมีลักษณะที่ เรียกได้ว่าสุดโต่งก็ได้นะ ก็คือไม่มีตรงกลาง รักก็คือรัก เกลียดก็คือเกลียด แล้วถ้าต้องแก้แค้นแล้วก็ จะไม่สามารถคาดเดาได้เลยนะคะว่า พิจิกจะมีวิธีการ ที่ ลึกลับซับซ้อนมากๆ แล้วก็น่ากลัวที่สุด เพราะการแก้แค้นคือขนมหวานสำหรับชาวพิจิกนั่นเอง เอาล่ะนี่ก็คือนะคะ ลักษณะของพิจิกนะ เดี๋ยวเราจะไปดูซิว่า แล้วใครที่จะมาเป็นคู่แท้ คู่บุญบารมีของพิจิกกันนะคะ ลักษณะของคู่แท้คู่บุญบารมีเนาะ male female อ๋อ เป็นคู่จริงๆ เป็นคู่กันจริงๆที่แท้ทรูเลยทีเดียวนะคะ male female mature man occupation wealthy man และ privilege lady นะคะ เอาล่ะ สำหรับคู่นี้ก็ต้องบอกว่าเป็นคู่บุญบารมีที่ ศีลเสมอนะคะ แล้วก็เป็นการส่งเสริมกันโดยเฉพาะในเรื่องของ ความมีเกียรติยศนะคะ ยศถาบรรดาศักดิ์ความดูดีนะคะ เหมือนกับคนสองคนเนี้ยนะ คือมาพร้อมกับ เขาคนนั้นนะคะที่เป็นคู่บุญบารมีของพิจิกเนี่ยเขาจะมีลักษณะที่เด่นเลยนะคะก็คือ มีความมั่งคั่ง อาจจะมีความมั่งคั่งเหลือเฟือนะเป็นคนร่ำรวยหรือฐานะดี นะคะฐานะดีแล้วก็ ถึงแม้ว่าตอนนี้ถ้ายังไม่ได้มีฐานะที่ดีเนี่ย ก็จะมีศักยศักยภาพสูง ที่จะดันตัวเองนะคะเพราะว่ามีความสามารถสูงนะ แล้วก็มาพร้อมเกียรติยศแล้วก็จะดึงพิจิกเนี่ยขึ้นมานะคะให้เป็นลักษณะที่ <coughs> เสริมบุญบารมีต่อกันนั่นเอง มีความเป็นผู้ใหญ่สูงนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะ ความเป็นไปได้เนี่ยอาจจะ โอเคอาจจะมีอายุมากกว่า ถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่ว่า มีความคิดความอ่านนะคะ วุฒิภาวะที่มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความคิดความอ่านความน่าเชื่อถือต่างๆนะ ทีนี้อาจจะมีในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะที่ จะต้องเกี่ยวข้องกับชาวพิจิกหรือว่าส่งเสริมกันนะในเรื่องของหน้าที่การงานได้ด้วยนะคะอันนี้ก็คือเป็นลักษณะที่เด่นชัดมากๆนะเพราะฉะนั้นคู่บุญคู่บารมีของพิจิกเนี่ยจะเสริม เสริมดวงกันในเรื่องของอ่าชื่อเสียงเกียรติยศเงินทองนะคะแล้วก็ทำให้คุณเติบโตทำให้คุณเนี่ยมีความคิดความอ่านที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนั่นเองเอาล่ะนี่ก็คือ ลักษณะของใครคนนั้นนะคะคู่บุญบารมีของพิจิกเดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องราวนะคะ Love Story เรื่องราวความรัก ของพิจิกกับคู่บารมีคนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะสองเหรียญ Devil Seven of Wands สิบถ้วย Hangman Knight of Swords The Sun สองดาบ หนึ่งไม้ และ Page of Cup เดี๋ยวเราไปดูนะคะในเรื่องราว ความเป็นมา Love Story ของ คู่แท้คู่บุญบารมีของพิจิกกันนะคะ อาจจะเริ่ม ด้วยเรื่องของ การที่ พิจิกเนี่ยอาจจะต้องมีเรื่องที่จะต้องให้เลือกนะคะเรื่องราวของความรักเนาะเป็นเส้นทางที่ ก่อนมาเจอหรืออะไรแบบนี้อาจจะต้องมีการเลือก เช่นเลือกระหว่างคนสองคนนะคะ หรือว่าเลือกสถานการณ์ก็ได้นะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นอุปสรรค ถือว่าเริ่มเรื่องมาเนี่ยกับคู่แท้คู่บุญบารมีเนี่ยนะคะ ก่อนที่จะไปสร้างเสริมเกื้อบุญกันเนี่ยอาจจะต้องเจออุปสรรคบางอย่างในเรื่องราวของความรักนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของ ขนบธรรมเนียมประเพณีสังคมอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ที่ทำให้ต้องมีการตัดสินใจเลือก แต่ทีนี้ตัดสินใจเลือกแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะบอกว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ เป็นการเริ่มต้นที่ นำพาไปสู่ความมั่นคงในอนาคตนะคะ แล้วมันก็เป็นความรักที่เต็มไปด้วยนะคะ เสน่หา passion เท่านั้นยังไม่พอนะ มันไม่ใช่มีแค่เรื่องโอเคเสน่หาคลั่งรักคลั่งไคล้กัน แต่ว่ามันเป็นความรักที่มั่นคงมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นสิบถ้วยนะ เป็นความรักที่แบบเหมือน ประหนึ่งว่า เป็นคนในครอบครัวเดียวกันที่จะเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันนะคะ มีการวางอนาคตร่วมกันถึงการแบบมีครอบครัวที่อบอุ่นมั่นคง แล้วก็มีลูกด้วยกันหรืออะไรแบบนั้นนะคะ แต่ในระหว่างทางเนี่ยก็จะต้องบอกว่ามีอะไรที่เข้ามาให้ตัดสินใจท้าทายอยู่บ่อยๆนะคะ อาอาจจะเป็นเรื่องที่ ต้องฝ่าฟันร่วมกันไปนะคะ ในระหว่างทางก็แบบเหมือน มีการเรียนรู้พัฒนาแล้วก็เติบโตไป เรื่อยๆนะคะ แต่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่า มันจะมีการเป็นไปได้ว่า คือจะต้องเหมือนกันเคยห่าง เคยเงียบหายนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะวนกลับมานะเป็นการวนกลับมาเพราะว่ามันตัดกันไม่ขาด นะเป็นการที่แบบ ยังไงก็ยังคิดถึงอยู่ตลอด แล้วก็ไม่สามารถตัดขาดกันได้ ยังมีสายใยที่เชื่อมโยงระหว่างกันและกันนั่นเองนะคะ แล้วในระหว่างนี้เนี่ยก็ มีเรื่องที่อาจจะต้องทำให้มีความรู้สึกว่าโอเค เราจะต้องมาเริ่มต้นกันใหม่ในลักษณะที่ว่าเป็นความสุขความสมหวัง นะคะ แล้วก็เป็น เหมือนเป็นการที่ อาจจะต้องจบกับ ความรัก ครั้งเก่า นะคะ ในความสัมพันธ์เดียวกันนี้แหละนะ อาจจะต้องเป็นเรื่องราวของ คนเก่าๆที่กลับเข้ามานะคะ แล้วก็ เวียนมาบรรจบกัน แล้วก็มีการเริ่มต้น ความรักครั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะมีบางส่วนเหมือนกันที่อาจจะเป็นเหมือนกันที่จบกับความสัมพันธ์หนึ่งนะคะแล้วก็ไปเริ่มกับความรักใหม่ที่เป็น new love นะคะมันก็อาจจะมีเรื่องที่แบบ วุ่นวายในขณะที่แบบว่าอาจจะต้องมีการเลือกต้องตัดสินใจเหมือนกันนะคะว่าจะเลือกอะไรดีระหว่างความรักครั้งเก่าหรือความรักครั้งใหม่นะคะแต่เป็น energy ลักษณะที่ว่า มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปอะนะคะมันจะต้องเป็นการที่ต้องจบอะไรก่อนแล้วก็เริ่มใหม่เหมือนกับ สัญลักษณ์เดทของพิจิกนั่นแหละนะคะที่ ไม่ว่าคุณจะจบกับความรัก ครั้งเก่าที่เคยไม่สมหวังนะมาเริ่มกับความรักครั้งใหม่เนี่ยคุณจะมีความสมหวังเพราะเป็นคู่แท้คู่บุญบารมีของคุณ นะคะอันนี้คือสิ่งที่คุณได้รับการเซอร์ไพรส์จากจักรวาลนะถึงหรือถึงแม้จะเป็นคนเก่าที่กลับเข้ามาก็ตามทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปหมดทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องเปลี่ยนแปลง transform ตัวเองใหม่ นะคะทั้งทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะได้เรียนรู้กันใหม่คือจะต้องเปลี่ยนแบบ เหมือนคนใหม่ที่เกิดขึ้นมาใหม่อะไรแบบนั้นเลยทีเดียวนะคะแล้วคุณก็จะได้แบบเหมือนมีความสุขมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตตลอดนะมีอะไรเซอร์ไพรส์ดีๆเข้ามาในชีวิตตลอดเลยสำหรับคู่แท้คู่บุญบารมีถ้าหากว่าได้ ลงตัวกันนั่นเอง นี่ก็คือนะคะเรื่องราวของคู่แท้คู่บุญบารมีของพิจิกคุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้นะคะหรือว่าสมัครเรียนคอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลและคอร์สกฎแรงดึงดูดเพื่อดึงดูดรักแท้ดึงดูดเนื้อคู่ดึงดูดคนนั้นที่ใช่สำหรับคุณ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะประสบความสำเร็จอย่าลืมสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot และไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ